ขอยอดยังไง
ขายขายขายของที่ร้านน่ะได้เป้าทุกเดือน
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหม
ใช่สองล้านสามล้าน
ว้ายเคล็ดลับเลยหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
ศรัทธาก่อน
อ่า
ถ้าคุณมีความศรัทธาครับเมื่อศรัทธาท่านภักดีท่านเดี๋ยวท่านให้ครับ
อืม
วัดฮินดูแห่งแรกของประเทศไทยฮะเป็นวัดแรกครับ
อ๋อ
ประวัติจริงๆอ่ะร้อยสี่สิบกว่าปี
อืม
อ๋อ
แต่ไปขึ้นกับกรมศาสนาเมื่อปีสองสี่ห้าแปดนั้นประมาณร้อยแปดปี
แต่อืม
เป็นสามที่ที่เราสามารถมาตามไหว้พระแม่ลักษมีกันได้อย่าง
ควรไปทุกที่เพราะมันขอได้ครบเลย
จริง
เพราะแต่ละที่ที่เราไปอ่ะรถไฟฟ้ารถอะไรถึงหมดนะเออแต่วันนี้พิเศษมากที่แบบเออได้ทำพิธีเขาเรียกว่าสวดร้อยแปดจบ
ก็ฝากแชร์ด้วย เออ ใช่ วันนี้พิเศษมากอยู่ก็ได้มาเป็นพิธี ใช่
ถ้าทำพิธีดีเราจะรวยยิ่งขึ้น
หรอ
ใช่เลโดเลโด แม่วันนี้มาแบบว่า feel แขกอะไรใดๆเออ
วันนี้มา feel แขกเลย
feel อินเดียพาราตา
วันนี้คือจริงๆเจตนาของเราอ่ะเราอยากจะแบบมาทำบุญหลังจากแบบช่วงสงกรานต์เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันขึ้นปีใหม่แล
อ่า ไม่แล้วว่าดาวพฤหัสมันเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวันที่สามสิบเมษาเมษา
้ว หรอ หรอ
เราก็ต้องมาดูไหว้เอาความปัง
เพราะว่าวันนี้เสเพจะพามาไหว้
พระแม่
พระแม่ลักษมี
ลักษมีหลายๆคนอาจจะรู้จักแหละแต่เราอยากให้เขามาเพิ่มเออ
อ๋อ คือเขารู้อยู่แล้ว
ใช
คือมัน่เป็น feel รู้อยู่แล้วแต่มาบอกใหม่
เออ
ต้องเล่าว่าพระแม่ลักษมีอ่ะคือจริงๆอ่ะคนอ่ะมาบูมกันตอนที่เหมือนเขาลง
ขอความรัก
TikTok กันคือก่อนที่จะเป็น I Told อ่ะฉันว่าแต่ก่อนที่จะเป็น I Told อ่ะวันนี้ที่แรกที่เรามาพิเศษหลังจากที่เมื่อกี้เราพับดอกบัวกันที่ออฟฟิศ
ใช่นี่ไง
เราเราเราต้องมาที่ไหนที่นี่
อันนี้เรียกว่ามาใกล้ออฟฟิศ PPTV มากเพราะว่ามากันที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
เออ ค่ะ
ตำแหน่งก็คือจะอยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ด้านข้างฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนหอวังเขาบอกว่าการไหว้องค์เทพอ่ะพี่โซต้องระลึกถึงพระพิฆเนศก่อนซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไหว้พระพิฆเนศที่ออฟฟิศเรามาแล้วแล้วก็มาที่นี่แต่จริงๆแล้วว่าถ้าสมมติว่ามาถึงที่นี่แล้วว่าเราแค่ระลึกถึงพระพิฆเนศแล้วก็ไหว้พระแม่ได้เลย
ค่ะ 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 อ๋อ อืม
อันนี้ถึงแล้วเป็นพระแม่
ถึงแล้วเป็นพระแม่ลักษมี
แต่จริงๆแล้วว่าเราจะต้องไปเอาธูปเทียนก่อน
เออ
เดี๋ยวเราพาไปเอาธูปเทียนด้านข้างเนาะไป
ได้ ใช้ดอกใช้ธูปกี่กี่ดอก
ของฉันนะใช้สิบหกดอกหมายถึงว่าสวรรค์ทั้งหมดสิบหกชั้นก็คือไหว้ให้ครบทุกชั้นเลยใครที่ไม่มีธูปไม่มีเทียนอ่ะสามารถเอาที่นี่ได้แต่ถ้าใครอยากร่วมทำบุญอ่ะเอาธูปเอาเทียนมาถวายที่นี่ก็ได้
ว้า อ่าสวยมาก
ที่บอกว่าพระแม่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์บ้างเคยบอกว่ามันมีเหตุการณ์อะไรไหมฮะที่แบบพี่ดูแลที่เนี่ย
อุ๊ย
ก็คือผมขอยอดนะ
ขอย้อนยังไง
ขายขายขายของที่ร้านน่ะได้เป้าทุกเดือน
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวใช่
หรอ
ใช่ชั้นสี่อะครับผม
ไหม ก็คือได้ตามเป้าตลอดเลยเห
ว้า
ใช่ได้ตลอดตลอดไม่ไม่มีเดือนไหนที่ไม่เคยได้
รอ
หรอเป็นบนเป็นอะไรป่ะคะหรือ
แต่พี่
ก็คือ
ว่ามาขอเฉยๆ
เรามาถวายถ้าเกิดว่าได้เป้าแล้วเราก็ซื้อดอกบัวมาถวายท่านเก้าสิบเก้าดอก
อ๋
ก็คือเคยถวาย
ใช่
อ
สูงสุดคือเก้าสิบเก้าดอกแสดงว่าได้ยอดเยอะมาก
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับสองล้านสามล้านพี่
ว้าย
ขายอะไรเนี่ยพี่
คุณพี่ซึ่งคุณพี่เขาก็มาถวายทุกเดือนเลยเก้าสิบเก้าดอกเพราะว่าได้ทุกเดือนเลย
ถวายทุกเดือนเลยเหรอ
ใช่ถวายทุกเดือน
โอ
เธอเลิศเกิ้ น
มีอ่ะสำหรับคุณพี่แบบมีเคล็ดลับไหมว่าแบบตอนอธิษฐานนะต้องอธิษฐานยังไงหรือว่า
งั้น
ก็คือก็คือขอท่านนะครับถ้าเกิดว่าเราของเอาเครื่องเซ่นไหว้มาถวายท่านแล้วก็ขอให้ท่านประทานพรให้ขอ
ไหว้ยังไง
อ๋อรีวิวจากผู้มีประสบการณ์จริงก็คือ ทำจริงมาไหว้จริงเราก็ได้จริง
จริงๆอ่ะไม่ให้บนเขาให้ขอ
ไม่ให้บน
ขอแล้วก็กลับมากลับมาทำคือถ้าสังเกตให้ดีๆอ่ะท่านจะใส่ชุดไทยเห็นปะ
เออ
อ่าท่านจะใส่ชุดไทยแล้วก็เหมือนแบบจะมีชฎามีแบบเขาเรียกอะไรเครื่องทรงแบบที่เป็นไทยๆ
เออ
ซึ่งตอนแรกอ่ะฉันก็ไม่รู้ว่าที่เนี่ยมีพระแม่ลักษมีจนแบบมี
เออ
TikTok ตอนนั้นตอนแรกๆเลยอ่ะที่มาชี้พิกัดเออแล้วฉันก็มาดูเอ้าเป็นพระแม่ลักษมีจริงๆแต่แบบเป็นในลักษณะแบบของไทย
อ๋อมาชี้พิกัด อืม
จะบอกว่ามันก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนว่าจะเอาธูปกี่ดอกนะแต่ของฉันน่าจะธูปสิบหกดอกแล้วก็ดอกบัวแปดดอกเพราะว่าฉันเชื่อว่าเลขแปดมันแบบ
อืม เออ ออก
เกี่ยวกับพระแม่เป็นแบบร่างอวตารพระแม่แบบ
หรอ
แต่จะบอกเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งสำหรับฉันเวลาแบบไปไหว้พระแม่ลักษมีอ่ะ
ยังไง เออ
เวลาไหว้เสร็จอ่ะฉันจะทำบุญกับพระแม่
ฮะ เออ
จำนวนเงินแปดบาท
เออ
เพราะว่าฉันเชื่อว่าเลขแปดเนี่ยเป็นเลขของพระแม่ลักษมี
อ่า
ก็จะร่วมทำบุญกับพระแม่แล้วก็จะบอกพระแม่ว่า ให้พระแม่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอนุโมทนากับบุญนี้แล้วเพื่อให้พรที่เราขอไปสำเร็จอันนี้ก็คือสถานที่แรกที่เราอยากให้ทุกคนมา
เออ สถานที่แรก ใช่ฮะ
ไหว้กัน
แล้วที่ที่สองที่เราจะไปคือที่ไหน
ที่ที่สองที่เราจะไปก็คือเทวสถานบางใหญ่
เทวสถานบางใหญ่ซึ่งเราก็จะต้องไปจากที่นี่
โซก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
ใช่ค่อนข้างจะไกลเหมือนกัน
เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหายตัวเลย
ลาหายตัวไง
ไป
แม่หายตัวไง
กั้นใจและกระโดด
ปึ้ง
อุ้ย เอาถามสิว่าที่นี่อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ไหน <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่กันที่เทวสถานบางใหญ่ถ้ามองโดยรวมอ่ะจะเหมือนที่ศาลห้วยขวางพระพิฆเนศเพราะเขา
ค่ะ เออเพราะว่าเราจะเห็นภาพอะไรอย่างงี้เนาะที่พระพิฆเนศก็จะเป็นแบบนี้ที่ห้วยขวาง
เพราะเขาเหมือนเป็นแบบเครือกัน
จริงๆมาได้แบบง่ายๆเลยมา เอ็ม อาร์ ทีส
เอ็มอาร์ ที
สนามอะไรครับ
อาสีม่วงก็คือแล้วก็มาลง
อ่า
เอ็ม อาร์ ที ตลาดบางใหญ่แล้วก็เดินย้อนลงมาซึ่งตรงเนี้ยก็จะอยู่ข้างเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็ข้างบิ๊กซี
เออ อ๋อ เออเออ
ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นตลาดบางใหญ่มัน
เออ
exclusive มากๆเพราะว่าวันนี้เราจะได้พูดคุย
ยังไง กับ
กับคนที่เขาแบบว่ารู้ลึกรู้จริงในสถานที่นี้
หรอเป็นผู้ดูแลที่นี่เลยซึ่งก็คือคุณบอสนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปหาคุณบอสด้านใน
ใช่ เออ จ๋าหายตัวไหม
ป่ะ หาไม่หายแล้วเดิน
<laughs> ไป
เดินบ้างแม่ใช้เวลาอยู่กับการเดินบ้าง
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับอาวันนี้เรามาเจอกับเรียกอาจารย์บอสละกันนะคะที่นี่ก็เหมือนแบบเป็นเครือที่ห้วยขวางไหมครับ
อาจารย์บอส
ที่นี่เป็นศาสตร์วิชาการเดียวกันสืบทอดมาจากท่านอาจารย์สุชาติรัตนสุข
ที่ทำพระพิฆเนศที่
อืม
ใช่ครับที่เรามาที่นี่ใหม่ๆเราก็มีการมาดูพื้นที่โดยอาจารย์ณัฐวุฒิรัตนสุขมีดำริกันว่าจะสืบทอดวิชาการของพ่ออาจารย์สุชาติรัตนสุขตอนแรกเราก็คิดว่าจะตั้งองค์เทพองค์อื่นเป็นปฐมแต่องค์พระคเนศปางอัยรานะครับท่านได้มาบอกต้องเป็นท่านเท่านั้น
ห้วยขวางใช่ไหม อ๋อเหมือนมีมีมิต
อืม
นั่น
เกิด
นิมิต
นิมิตครับทุกสิ่งทุกอย่างในนี้เราไม่ได้ทำโดยอำเภอใจ
ขึ้นขึ้นมา ทำไมถึงต่อมาถึงมีพระแม่ลักษมีมาตั้งอะครับ
เราเห็นว่าพระแม่ลักษมีที่นี่โซนนี้ยังไม่มี
อืมอืมอืม
ครับเลยมีความประสงค์ต้องการจะให้ มาประดิษฐานที่นี่เพื่อที่จะให้ผู้คนได้กราบไหว้บูชา
อืม
พระแม่ลักษมีนี่ก็มีมีผู้มาขอในเรื่องของการงานคนต้องการค้าขายเกี่ยวกับความสวยความงามขอพรในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ
อืม
อ๋อ
ก็ได้
ด้วย
พระพระศิวะมหาเทพกับพระแม่อุมาปางครอบครัวของเรานี่จะไม่เหมือนที่อื่น
อืม
อืม
เพราะที่อื่นจะมีแค่สามพระองค์
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ที่นี่มีสี่พระองค์คือมีพระพ่อศิวะ พระแม่อุมาและองค์พระคเนศส่วนทางด้านซ้ายนี่คือพ่อคันธกุมาร
ครับ อืม
อืมเคล็ดลับเลยหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
ศรัทธาก่อน
อ่า
ถ้าคุณมีความศรัทธาครับเมื่อศรัทธาท่านภักดีท่านเดี๋ยวท่านให้ครับ
อืม ทีนี้ถึงขั้นตอนการไหว้แล้วจุดแรกเลยที่เราต้องไหว้คือที่ไหนคะ
เราต้องไหว้องค์พระคเนศก่อน
พระพิฆเนศก่อนเป็นที่แรก
ครับ ครับเพราะท่านเป็นปฐมบูชา
ค่ะ อ่
ครับ
ครับผมเมื่อ
า
กราบสักการะท่านแล้วก็สามารถไหว้องค์พระแม่ลักษมีและเทพองค์ต่อไปได้ครับ
เย
เรียบร้อยแล้ว
้ เรียบร้อยแล้วก็คือ
<laughs> ครับวันนี้อ่า
ครบทุกจุดเลยวันนี้นะคะจริงๆก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่วันนี้ให้โอกาสพวกเราแล้วก็รายการของเราได้มาแบบว่าถ่ายทอดให้แบบว่าทุกคนได้มาตามกันได้ที่นี่ด้วยนะคะ
อยากให้คนมากันเยอะๆเนาะอาจารย์ใครผ่านไปผ่านมาแถวๆตลาดบางใหญ่เนี่ยก็แวะมาได้ติดถนนใหญ่เลย
ใช่ครับ ได้ครับเพราะว่าเรา
อืม
เดินทางสะดวกครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ได้เลย ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ปีก
โอ้ยไวเลสจะหลุด <laughs> ไวเลสจะหลุด
มาที่สุด <laughs> มาที่สุดท้ายแล้วพี่เส
ที่นี่ที่ไหน
อันนี้คือวัดวิษณุนะคะมากันได้ง่ายๆ
ทางไหนครับ
ก็คือนั่ง บี ที เอส มานะคะสุรศักดิ์นะคะแล้วก็ต่อรถมาใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีเยื้องๆกับสุสานวัดดอนอ่า
ใช่เข้ามาเลย
ใช่ก็
สถานที่จอดรถกว้างขวางมาก
จริงถ้าทุกคนอยากจะมากราบไหว้อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาได้ที่นี่เลย
ไปครับอยากรู้แล้วข้างในเป็นยังไงไม่เคยมาเหมือนกัน
นะคะ โอเคเชิญด้านบนจ้า
ไปจ้ะ ไมโครเวฟเปิดละ
อ้าวมีลิฟต์นี่
สวัสดีครับพี่อรุณครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ สำหรับการมาไหว้ที่นี่วัดวิษณุเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็คือถ้าเกิด เอาแบบตามศาสนาหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดูเลยนะครับ
ครับ
ถ้าจะมาไหว้ขอพรจริงๆอ่ะต้องทานเจมาก่อน
อ๋องดเนื้อสัตว์
คือห้ามทานเนื้อสัตว์มาก่อน
อืม
อืมเป็นมังสวิรัติได้ไหม
ค่ะ
ไม่ได้ครับ
พี่ อ๋อไข่ก็
ต้องต้อง
อ๋อ
ห้าม
ใช่ครับพอไหว้เสร็จพอคุณออกไปก็
อ๋อ ก็ทานได้
ทานได้
เป็นถาดดอกไม้ตรงนี้ด้วย
เป็นถาดดอกไม้ครับให้ศาสนิกชนที่จะเข้ามาเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ไหว้เนี่ยได้สมมติไม่ได้นำมาเอง
อ๋อ
ค่ะ
เราก็ บูชาถาดได้ครับแล้วก็มีตู้บริจาคมาเรื่องการแต่งกายศาสนาดูไม่ได้ยึดติดฮะแต่แค่แต่งกายให้สุภาพแค่นั้นเอง
อืม
แต่นี้ไม่ได้นัดกันใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่ได้นัดกัน
เรานัดกันมาสีชมพู
<laughs> สีชมพู
วันนี้วันอังคาร
เออ เอออ่ะเดี๋ยวให้พี่อรุณนำดีกว่าเนาะว่าข้างในมียังไง
อ่ะ ได้เลย
ได้ครับ
บ้างเชิญ
ได้ค่ะ
แต่ก็เราเราไปกราบไหว้บูชาพระพิฆเนศนะครับ
ครับ
องค์เทพของวัดเราเนี่ยฮะทั้งยี่สิบสี่องค์เทพเนี่ยเรานำมาจาก
อืม
อินเดียนะครับ
ค่ะ
เป็นหินอ่อนที่แกะสลักมาจากที่อินเดีย
ครับ
อืม
แล้วก็เอามาที่นี่แล้วก็ได้มีการทำพิธีบวงสรวง
อืม
เป็นเวลาน่าจะเก้าวันหรือสิบวันนะครับ
อืม
ครับ
จริงๆเราวัดวัดแห่งนี้มีมานานยังฮะ
อันนี้ คือวัดฮินดูแห่งแรกของประเทศไทยฮะเป็นวัดแรกครับ
อ๋อ
ประวัติจริงๆร้อยสี่สิบกว่าปี
อืม
อ๋อ
แต่ไปขึ้นกับกรมศาสนาเมื่อปีสองสี่ห้าแปดนั้นประมาณร้อยแปดปี
ห้าแปดอืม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 
คือวันที่ยี่สิบ
อืม
อืมอืม
ห้ามิถุนายนจะเป็นครบรอบวันสถาปนาวัด
ก็คือที่แรกก็คือตั้งอยู่ที่ตรงนี้เลยแต่
ค่ะ
ใช่ครับเป็นวัดแรกครับ
อันนี้ก็คือบูรณบูรณะกันมาเรื่อยๆจนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืม
ก็อย่างที่เราบอกกันไว้ทุกที่สถานที่ว่าก่อนไหว้องค์เทพทุกๆพระองค์ต้องมาไหว้พระพิฆเนศ
อืม
องค์พระพิฆเนศเป็นองค์ปฐม
ก่อนเป็นองค์แรกอ่ะ
ปฐมฤกษ์ครับ
อืม
เดี๋ยวครั้งนี้เราก็ไหว้พระพิฆเนศกันก่อนเนาะ
ค่ะ
จะขออะไรก็
หนูอยากรู้เรื่อง I Told พระแม่ลักษมีมันมีจริงไหมคะใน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 ศาสนาที่เวลาตอนนี้คนเขาฮิตกันเวลาต้องมาขอพรแบบว่าอะอยากจะได้คู่แบบนี้เอารูปมาให้อะไรเงี้ย
เอารูปมาให้ท่านดู
คือคือถ้าจะขอคู่เนี่ยมันต้องขอองค์
มัน
อีกปางหนึ่งเหรออ๋
พระกฤษณะครับใช่ฮะ
อ๋ออ่ะแล้วที่เขาแบบ
อ
ขอบุตรขออะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอเป็น ความเชื่อของทางศาสนาก็มีมีไหมคะ
เกี่ยวกับความรักไหมครับพระแม่ลักษมี
ก็ พระแม่ลักษมีเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองอย่าง
อ
อ๋
เดียวฮะครับผม่
า
อ
อื
ถ้าความรักนี่คือพระกฤษณะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกความรู้หนึ่ง
พระกฤษณะ
ใช่ครับ
เออเออเอออันนี้
พระกฤษณะนี่
อืม
ก็เป็นอีกความรู้หนึ่ง
คือจะเกี่ยวกับความรักและก็เรื่องขอบุตรฮะที่บุตรไม่มีบุตรบุตรยาก
อ๋อ ที่นี่เขามีเคล็ดลับในการขอพรหรือว่าหลักอะไรอย่างนี้เวลาเรามาเราต้องแบบทำอะไรไหมคะ
ไม่ฮะจริงๆมันอยู่ที่ใจเราถ้าตั้งใจมาอย่างเดียวก็ขอได้แล้วครับ
ตั้งใจอย่างเดียวอืม มีใจแค่มีใจตั้งใจ
ใช่
ศรัทธา
ตั้งจิตให้ดีแล้วก็มาไหว้แค่นั้นพอเลย
ใช่ฮะ
พี่อรุณครับอันนี้เป็นพิธีอะไรครับ
พิธีบูชาพระแม่ลักษมีโดยตรงฮะ
อ่า
อ๋อ
Is blessing for you and your team.
อืมโอเค thank you <laughs>
นามาฮา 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 เราต้องสำรวมเหรอ
ไม่ ไม่กล้าเสียงดัง
อ่ะเรียกว่าวันนี้มัน exclusive มากๆ
เป็นสามที่ที่เราสามารถมาตามไหว้พระแม่ลักษมีกันได้อย่าง
ควรไปทุกที่เพราะมันขอได้ครบเลยเพราะแต่ละที่ที่เราไปอ่ะรถไฟฟ้ารถอะไรถึงหมดนะ
จริง ก็ฝากแชร์ด้วย เออ ใช่
แต่วันนี้พิเศษมากที่แบบเออได้ทำพิธีเขาเรียกว่าสวดร้อยแปดจบ
วันนี้พิเศษมากอยู่ก็ได้มาเป็นพิธี ใช่
เออเกี่ยวกับแบบบูชาพระแม่ลักษมีเขาบอกว่า
อืม
ถ้าทำพิธีนี้เราจะรวยยิ่งขึ้น
หรอแล้วเขาบอกว่าเพจ
ใช่เดี๋ยวรอดู
เพจที่ตามอยู่ล้านหนึ่งนะเดี๋ยวจะเป็นสองล้านแล้ว
และคนที่จะมาดู อี พี เนี้ย
ทำไม
เป็นล้าน
อย่างนั้นเลยเหรอ
ล้าน เอาจริงๆที่เราตั้งใจไว้คือเราต้องการแบบชี้พิกัดความปังแล้วก็อยากเผยแพร่บารมีขององค์พระแม่ลักษมี
อ่า เออ ใช
ถ้าเป็นแบบไปตามที่เราวาดฝันไว้ต่างๆยอดวิวต่างๆก็อาจจะมีเป็นอีก
่
อี พี ต่อมา
อี พีต่อไปวาดฝันไว้ยังไงคะ
ถ้า อี พี ต่อไปคืออาจจะเป็นพระพิฆเนศเนาะเออ
เอ ออาจจะอาจจะเออก็รอให้
อ่ะ อาจจะ ตัดวิว
อันนี้ก่อนประสบความสำเร็จก่อนแล้ววันนี้ก็แบบ
เออ
one day trip กับเราถ้าสมมติอันเนี้ยเราที่เราขอไปเมื่อตะกี้แล้วเราสำเร็จเงี้ย
ขออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาบอกทุกคนเหมือนกัน
ขออะไร
เออนะ
<laughs> ขอห้ามบอกเออ
จบแล้วหนึ่งวันนะคะกับการมาตะลุยปักหมุดมาตามกันได้มาไหว้กันได้แล้วก็เทปหน้าจะไปไหนก็รอติดตามนะคะวันนี้โซกับเสไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไปจ้าสวัสดีจ้า สำรวมจ้า ก็ว่าอยู่เลยนะคุณคุณมา
มาถ่ายรายการ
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 เก็บภาพเลย เก็บภาพเลย